ช่วงคิดอย่างไรให้สร้างสรรค์วันนี้ แขจะพาท่านผู้ชมมาพบกับบ้านสล่าแดงอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ เป็นที่รวบรวมสถาปัตยกรรมล้านนาที่ทำจากไม้ เป็นที่ยอมรับทั้งในและต่างประเทศ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันดีกว่าค่ะ
คือเริ่มแรกเนี่ยคือไปหัดว่าสมัยเมื่อก่อนนี่ที่ในภาษาคงจะหันเนาะมันเป็นอารมณ์ศิลปินอย่างหนึ่งใจเขานึกว่าเอ๊ะถ้าเราไปจุดนี้ก็คงจะดี ก็เลยไปเรียนกับอาจารย์แล้วก็เริ่มจะออกไปนั่งวาดได้แล้ว แต่ในที่นั่นคงไม่ใช่ที่ของเรา ก็เลยมาหาคนหนึ่งชื่อคำนะเปิ้นก็เก่งเกี่ยวกับงานสร้างวัด ก็ปรากฏว่าเปิ้นก็มีความฮักต่อกันอะฮักแบบพ่อกับลูกไว้นะก็ว่าถามว่าลูกอยากเรียนหยังลูกอยากเรียนเกี่ยวกับวันนี้เปิ้นใจคำว่าพ่อ เปิ้นก็สอนเฮาเกี่ยวกับงานแกะสลักกำซิวอย่างอีเนอร์วาดอีเนอร์ก็ได้ครูทีนี้แล้วก็คือเปิ้นก็ว่าง่ายคือใจเปิ้นคือใจเฮาคือใจเปิ้นและการเขียนของเปิ้นก็คือเขียนอะไรอย่างแบบบางทีฉีกกระดาษของคุณมาชวาดอย่างเงี้ยบ่ต้องไปกระดาษที่ดีๆหรอก แล้วก็เขียนตามหน้าสเต็ปของงาน แล้วก็ขึ้นไปแปะแปะเมื่ออีเนอร์แล้วก็ส่งของผลหนึ่งเฮาก็ได้วิธีจากเปิ้นมาพ่องแต่พอนานๆไปเฮาก็เกิดความชินก็เริ่มแกะครั้งแรกนี่รู้สึกว่าจะแกะเป็นรูปลักษณะแบบเป็นกาแลสมัยนั้นเนาะ เริ่มแกะสลักครั้งแรก ในรูปทรงและรูปแบบ ก็อาจจะเป็นอย่างที่แบบล้านนาที่มันเป็นอย่างแบบ พอแล้วมันมีความเอกลักษณ์โดดเด่นเนอะคนที่หันแล้วเกิดต้องแต่ต้องใจหันแล้วประทับใจเนาะบ้านหลังนี้มันเหมือนคนอื่นเขาก็พยายามเอาศิลปะเก่าๆเอาพลิกมาโมดิฟายใหม่ผสมผสานกับสิ่งที่ใหม่แต่ในนั้นน่ะก็รูปทรงเป็นสถาปัตย์แบบไทยล้านนาคือเวลาผมว่างผมจะไปพอวัดอย่างวัดเก่าๆวัดเก่าๆใช้เวลามาให้เป็นวันสองวันไปอย่างเราไปวัดลำปางหลวง อย่างวัดหลายๆที่อ่ะที่มันสร้างเกี่ยวกับงานพุทธศิลป์อย่างวัดปงสนุกเหนือใต้เนาะ ก็จะไปเก็บเกี่ยวงานนี้มาก็คือพยายามพอแล้วถ้าพอแล้วอย่าผ่านตาพอแล้วผมเป็นคนว่าพอไปผ่าพอปุ๊บหนึ่งกล้องก็คือกล้องธรรมดานะถ่ายมาเสร็จแล้วก็เอามาขยายแล้วมารวมความแล้วก็มานั่งวาดเป็นคนที่ชอบอย่างนึงคือชอบวาดและชอบอ่านแต่บดีคำลายในตัวของเองคือศิลปะไทยล้านนาเฮา อย่างลายเมืองเหนือเฮาเนาะ ลายดอกกระกอกเนี่ย ลายผักกูดเนี่ย แล้วก็ลายแบบโคดก้นหอยเนี่ยลายฟักขาม ลายไส้หมู เฮาก็พยายามรักษาในสิ่งที่ว่าของเป็นเมืองเหนือเฮา เอาลายเนี่ยใส่เข้าไปเฮาสร้างวัดอ่ะแล้วก็พยายามเติมตัวไหนที่มันเปลี่ยนผงชูรสคือมันดูดีคือมันดูอย่างไงภาษาใหม่บ้างไงมันดู ดูดีขึ้นหน่อย แต่สิ่งที่ประทับใจที่สุดคือว่าหัวใจหน่วยเมื่ออี้ก็คือ เรายังมีส่วนได้สร้างให้กับศาสนาพระเจ้าได้มีส่วนหนึ่งคือการได้ทำงานเพื่อพุทธศิลป์กับงานของพระอริยสงฆ์เนาะ ผมเข้าวัดตั้งแต่อายุ8 ขวบเนาะนอนกับพระอยู่กับพระจนอายุร่วม40 ปีเป็นขยมตลอดเวลาได้สัมผัสกับพระผู้ใหญ่อย่างครูบาเจ้าดวงดีแล้วก็ได้สัมผัสกับหลวงปู่จันทร์กุสโลสุดท้ายเนาะแล้วก็ได้มาสัมผัสกับ หลวงปู่ทองเพิ่นก็คือคำข้อแนะนำอ่ะ หนึ่งอย่าโลภในการที่จะทำงานท่านโลภมากท่านจะเสียใจมากแต่ท่านเอาแค่พอได้หรือว่าคิดว่าบางทีอาจจะขาดทุนนั่นแหละคือกำไรแห่งชีวิตท่านจะได้สิ่งที่ดีขึ้นมาเหมือนที่เขาว่าเขาได้บุญนะในอนาคตเนี่ย ผมยังนึกในใจว่าถ้าผมยังบ่ตายเตื้อก็อาจถ้ามีงบประมาณพอประมาณก็อาจจะสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับโรงเรียนสอนไทยก็ได้จะนุ่มจะเฒ่าใจก็ตามแต่ มาหัดเกี่ยวกับงานหนึ่งงานเขียนและงานแกะสลัก แล้วกับงานเขียนงานลงทองและกับการสร้างในรูปแบบของวิหารและสร้างศิลปะบ้านไทยล้านนา อย่างคือคนรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะศึกษาในสิ่งที่ใหม่เปิ้นไปคือมันเป็นวิถีของเปิ้นในยุคของอินเทอร์เน็ตในยุคของคนรุ่นใหม่เขาบอกว่า แต่อย่าลืมเปิ้นฮ้องถ้าเป็นภาษาบดี ได้ของใหม่บดีละของเก่า พยายามเก็บของเก่าขึ้นบนหิ้งบูชาและของใหม่ก็เอามาใช้อยู่ได้แต่บดีบูชาบดีคือพัฒนาคือเหลือศิลปะไว้คนทั้งหลายได้หันว่า รุ่นนี้สร้างไว้ เพื่อหันว่าคนรุ่นนี้ก็ทำได้ อยู่กับพระเพิ่นบอกว่าถ้าใจเรารักเนี่ยถ้าเรามีความสุขกับการทำงานนั่นแหละคือเราได้เป็นเศรษฐีทางใจไม่ต้องมีเงินเป็นกองถ้าใจเราพอทุกอย่างมันก็จะพอ